ปิดประตู สู้ๆครับผม อุ้ยคุณเฟย์
มันมีอะไรคุณมูน
เสียงเปิดประตูน่ากลัวเกิน โอ้โห
Hello. Hi Hi <laughs> Hi
เอ้า ทำไมไปไม่ได้อะ
อ้าว
อุ้ย เสียงอะไร
อะไร
อุ้ย เขาเปิดกุญแจออกมา ไม่ต้องเชิญชวนขนาดนี้ก็ได้หรือเปล่ามันจะ
น้องบอกว่ากุญแจอยู่นี่ครับ
คือให้หยิบเหรอ อุ้ยให้หยิบด้วยขอบคุณนะ ขอปิดตาแบบ
อะไรอะเฟรน คุณตาฝาดคุณมันไม่มีอะไร ใช่ไหมคะใช่ไหมทุกคนมันไม่มีอะไรคุณมูลตาฝาด
เมื่อกี้คุณเฟย์เห็นเหมือนที่มูนเห็นหรือเปล่า
บ้าคุณมูลตาฝาด
มูนตาฝาดเหรอ
เออก็แค่วิ่งก็แค่วิ่ง
ใช่ไหม แค่วิ่งเท่านั้นเอง
<laughs> ไม่ยากไม่ยากไม่ยากผมเชื่อว่าคุณมูลทำได้
ยังไม่ออกมาอีก ยังไม่ออกมาอีกเหรอต้องเข้าไปใกล้กว่านี้อีกเหรอ เอาไงดีอะคุณเฟย์
ต้องเข้าไปจ้าเอ๋มากกว่านี้อีก
ต้องเข้าไปจะเอมากกว่านี้อีกเหรอ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
ผมไม่ไหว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 
จ้าเอ๋ตัวเอง
ไหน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 อะเอาไปไหนอะอันนี้คืออะไรอันนี้คือกระโดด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 ไปทางซ้ายกระโดดไปทางขวากระโดดไปทางล่าง
เอ็นดูคุณมูนะ เฟยจะบอกว่าคุณฝั่งเฟยอ่ะคุณมูลคือกรีดไมค์ตัดไปแล้วนะผม
เดี๋ยวนะคือตอนเนี้ยมือมูนอะสั่นมากเพราะว่าตอนเนี้ยเราตายเป็นที่เรียบร้อยแน่ๆทุกคน คือมูนไม่รู้ว่ามูนจะโพสไว้ทำไมเหมือนกัน ตาแป๊บนึงนะทุกคน โอ้ย เดินทิ้งไว้วิ่งออกไปแล้ว อ๋อยังไม่ถึง <laughs> โอ้ยโอ้ยไม่ไหวโอ้ยไม่ไหวอ่ะวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมครับวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมครับ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god กระโดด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 อีกทีกระโดดอีกทีน้องมาทางนี้หรือเปล่า น้องมาทางนี้
นี่ค่ะ
น้องมาทางนี้ ไปทางนี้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 ขึ้นข้างบนเฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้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 
ลงล่างล่างลงล่าง
ลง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 ไหล
ทำไงดีทำไงดีทำไงดีลงได้ไหมลงได้ไหม ทางนี้ลงได้ทางนี้ลงได้
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาไปไหนไปไหนมันติดอ่ะมันติดอ่ะทำยังไงอ่ะ
โอ้ยติด
ทำยังไงอ่ะ
คุณมูน
กระโดดเหรอกระโดดหรือเปล่า ทำไงดีอ่ะทุกคนกดพอไปแล้วด้วยน้องมาข้างหลังแล้วมึงเนี่ย
ทำไมมันติดอ่ะเรากระโดดได้ไหมคะคุณมูนกระโดดกระโดดกระโดด
กระโดดไปเหรอ หรือว่าต้องหันหลังถามแชทได้ไหมแชทมันต้องกระโดดหรือว่าต้องหันหลังแล้วมีห้องหรือเปล่าหรืออะไรอ่ะ มูสติแตกแล้วโอ้ย
โอ้ยคุณมูนเอ็นดูอ่ะ อ๋อด้านขวาคุณมูนมีคนบอกด้านขวาเอาด้านซ้ายขวาหรือซ้ายเอาดีๆครับผม
ขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายกันแน่ หันผิดทางเอามันหันผิดทาง
มีคนบอกไปทางซ้ายแต่หันขวาเฉยทุกคน
คุณเฟรมมูว่ามูไม่รอแล้วล่ะ
แปลว่าอาจจะได้ก็ได้นะคุณมูนคุณมูนเห็นใน cutscene เราใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ที่ stop เราใช่ปะแบบว่าอาจจะมีทางไปต่อลองดูถ้าไม่รอดก็เดี๋ยวรอบหน้าทางซ้าย แต่เชื่อว่าคุณมูนทำได้
มูนไม่อยากโดนน้องยิ้มใส่อีกรอบตรงนะครับ ใจเย็นก็ไปก็ไม่รู้
นี่ยังไม่ใช่เวลาของเธอตื่นก่อน
โอเคเราต้องใจเย็นนะคะทุกคนเราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็นถ้าเราใจร้อนเนี่ยมันจะไปไม่รอดนะครับถ้าเราใจร้อนเราจะไปไม่รอดนะครับ โอ้โหเสียงน่ากลัวมากเสียงน่ากลัวมากค่ะ
ขวา ขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรติดอะไร มันต้องกระโดดมันต้องกระโดด
เปลี่ยนที่นั่งกุมมือแล้วตอนนี้
ตรงนี้กระโดดรอบที่หนึ่งปุ๊บตรงนี้กระโดดรอบที่สองปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวไปทางโอ้ย แล้วก็ตรงนี้แล้วเดี๋ยวโมไปทางซ้าย ไหลลงไป ทางนี้ทางนี้โอ้ทางนี้ทางนี้ ข้างหน้าหรือเปล่าข้างหน้าหรือเปล่า ข้างหน้าคือทางที่ใช่หรือเปล่าครับทุกคน
ตื่นเต้น
โอ้ติดอีกแล้ว
เอ๊ะ
โอ้
มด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 ขวามือมดขวามือมดขวามือ อ้า
คือมูนจะบอกว่ามูนจะกด ESC เผื่อทุกคนไม่รู้ว่ามูนกำลังมือสั่นอยู่คือมูนจะกด ESC แล้วก็เอาออกแล้วก็ไปทางขวาคุณเฟรมมูนไม่ได้จะ slow motion นะ แต่ว่ามูนมือสั่นมากมันก็เลยเอาออกมูนก็แบบเอากดเล่นสิกดเล่นแล้วมูนก็ไปกดตัว
เอ็นดูอ่ะ
ทางไหนวะทางซ้าย
มันตื่นเต้นเราใจเดินซ้ายตรงนี้ซ้ายนี่นี่นี่มุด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 
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแล้วก็แบบนี้ เฮ้ยนี่เอาแสงสว่าง เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะทำไมติดอ่ะ
เราต้องไปทางขวาหรือเปล่าทางขวาหรือเปล่า
ขวาเหรอ ขวาไม่ได้แล้วขวาไม่ได้แล้วเฮ้ยติดติดติด
ขวา ไม่ติดอะไรอ่ะ
ติดอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยไม่ตายเลยไม่ตายเลยไม่ตายคุณมูน
ทำไมมันเดินช้าลงครับทำไมมันเดินช้าลง
เหนื่อยเหนื่อยหรือเปล่าเหนื่อย
โอ้โอ้ เฮ้ยตันแล้วตันแล้ว ทำไงอ่ะ เพลงยังไม่จบเพลงยังไม่จบ ทำไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าปิดประตูแล้ว อุ้ย อุ้ย
อ๋อต้องรอเขาเดินชนหรือเปล่าเอ๊ะเอ๊ะ อะไรอ่ะ มันเป็นหนูอะผมมุดท่อ มุดท่อคุณมูนมุดท่อมุดท่อท่อ
มือสั่นมือสั่นมือสั่นแล้วครับมือสั่น โอ้ย อันนี้ยังไงนะอันนี้เราประตูเปิดเหรอ
อันนี้มันปิดมันปิดเออ
โอ้ยปิดอะไรอ่ะปิดอะไรอ่ะ
ซ้ายซ้ายคุณมูนซ้ายซ้ายซ้ายออกซ้ายคุณมูน
โอ้ซ้าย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 
ซ้ายซ้ายซ้าย
เลิกลักเลิกลัก ผมเลิกลักไปหมดแล้ว ทำไมมันวิ่งช้าจังเลยครับทำไมมันวิ่งช้าจังเลยครับ เดี๋ยวนี้ดึงกล่องลงมาใช่ไหม
ปึ๊บ กล่อง
กล่องไหนอะ
กล่อง ข้างบนข้างบนข้างบนข้างหลังข้างหลังข้างหลังข้างบนข้างหลังข้างบนนั่นนั่นนั่น
กล่องไหน ข้างบน ข้างหลังเอานี่เหรอ กดไงอะ
คุณต้องดึงอีกฝั่งใช่ดึงดึงดึงถอยออกมาถอยดึงดึง
ดึงดึงดึง เอาไปต้องเอา มีซ้ายก่อนนะครับโอ้โหเสียงตรงนี้น่ากลัวที่สุด มีซ้ายนะครับเสร็จแล้วก็ลงข้างล่าง ลงไปลงไปลงไป ลงไปวิ่งไป วิ่งไปแล้วทางนี้ก็จะมีทางขวาอันนี้อยู่ทางขวา
อันนี้ทางซ้ายครับผมซ้ายซ้ายซ้าย
ขวาขวาขวา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้เราก็วิ่งไป
ชอบจำสลับตลอดเลยเบตายแล้ว <chuckles>
ไม่เป็นไรครับแต่ว่ามูลน่ะชอบย่อไม่ค่อยทัน
ซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ นี่เลยครับนี่เลยนี่เลยรูโอเค
ลงนะครับผม โอเคโอเคโอ้ยอันนี้ทางขวาปะ
อันนี้ต้องรอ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 ไม่ใช่คุณมูนคุณมูน
โอ้ยแล้วตรงเนี้ยมันวิ่งช้ามากทุกคนตรงนี้มันวิ่งช้ามาก
เขาบอก
มูลสาบาน
เขาบอกว่าหลังต้องชนทางตันด้วยคุณมูนวิ่งไปให้สุดแล้วก็ค่อยดึงกล่องครับใช่แล้วก็ดึงกล่องดึงเลยครับ
ดึงมูลดึงอยู่มูลดึงอยู่อ๋อ โอเค โอเค โอเค
โอ้ my god <laughs> มาแล้วเย้
ผมดีใจจังเลยครับ ผมดีใจ
เอ็นดูคุณมูนไม่ไหว
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
<chuckles>
ทุกคนมูลผ่านแล้ว
เอ็นดูคุณมูนนะ
โอเคเดี๋ยวไปหน้าฟรีทอกันก่อนนะครับทุกคน